สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้อง วันพุธแล้วเลิกงานแล้วด้วย ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ พี่น้อง เช้าเช้าวันพุธกับยายไทยไทย พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ พี่น้องอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีแดด แล้วก็หนาวพี่น้อง ยายไม่ได้เอาเสื้อหนาวมา ดูดิดูบรรยากาศนะคะ ปรึมปรึมมืด แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายก็ถึงบ้านแล้ว ก็เหมือนเดิมทำงานนะเมื่อเช้าก็ ทำงานเหมือนเดิมนะพี่น้องพุธ พุธแล้วพฤหัสศุกร์เสาร์ พฤหัสศุกร์ เหลือสองวันพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่าเหลือสองวันนะแม่คะพี่น้อง มาถึงวันพุธทีไร หัวใจก็เริ่มดีขึ้นมาทุกที เพราะพรุ่งนี้วันพฤหัส เมื่ออื่นเมื่อฮือก็วันศุกร์นะคะเนาะ คนทำงานก็อย่างนี้เราพี่น้องรอแต่วันไหนที่จะได้หยุด ยายไทยๆก็เป็นอย่างนี้แหละ ถึงเวลาทำงานก็ ทำทำ แต่มาถึงวันหยุดพี่น้องก็มันก็ได้เนาะเหนื่อยพักผ่อน เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวแวะเก็บ เม็ดไอ้นี่สักหน่อยเม็ดพุทรา สุกแล้วมั้งสุกใส่สุกแล้วสุกแล้ว สงสัยสุกแล้ว ยายก็ลืมชื่อเขานะว่าชื่ออะไรเนาะลูกอะไรนะ ลูกพลุดลูกอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่า เดี๋ยวยายยายไทยๆจะมาเก็บนะให้รอให้แดดดีซะหน่อย เนาะ ก็จะเก็บลูกไอ้เนี่ยเขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้ เข้าป่า ไม่ถึงบ้านนะพี่น้อง ยายไทยๆก่อนยายไทยๆเรียกพุทราพี่น้อง บอเห็นบอพี่น้อง นี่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 เดี๋ยว เดี๋ยวขอแดดดีๆก่อนจะมาเก็บเพราะน้องจะเอาไปฝากเขาพี่น้องจ๋าเห็นไหม มันยังดิบอยู่นะคะถ้าดิบแล้วมันก็ดิบมันไม่อร่อย มันมีสองสีนะคะ อันนี้เป็นสีเหลือง ก็เดี๋ยวก็จะมาเก็บ ไปฝากเพื่อนที่ทำงานพี่น้อง ตอนแรกยายก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้แต่ตอนนี้เขาบอกมาแล้วมันกินได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะเดี๋ยวยายจะมาเก็บ เห็นเขาบอกว่าดิบๆเอาไปดอง อันนี้เขาก็เริ่ม พี่น้องโอ้ยเข้ามาข้างในนี่เป็นตะโตนนี่พี่น้องจ๋า ไม่ใช่ใบนะลูกมันนะพี่น้องนี่เห็นมั้ยนี่ป๊าด ยายคิดถึงเพื่อนเลยคิดถึงเพื่อนที่เขาเก็บมาไปดองพี่น้อง เดี๋ยวยายจะมาเก็บตอนแดดๆสักหน่อยพี่น้องจะเก็บมาไปฝากเพื่อนที่ ยายจะไปหาข้าววันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ พี่น้องเอ้ยโตนแท้โทนนะค่อยนะโตนจริงๆเลย ปัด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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสักพักนึงยายจะมาเก็บ นี่ก็หลายเหลืองอลาม งามตาไปหมดเลยนะคะ เป็นตาโตนเจ้าของพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ โอเคนะคะพี่น้องสัตตะไคร่ใบมะกิงให้ยาย กับต้นพุทรายาไทยๆ <laughs> เหมาเอาพี่น้อง เหมาเอาว่าเป็นต้นพุทรานะคะ เดี๋ยวเป็นชื่อเป็นทางการเดี๋ยวยายเล่าให้ฟังอีกทีนึง เพราะด้วยความที่ไม่รู้เนาะ เพราะยายไม่เคยทำแต่งานนะคะพี่น้อง ไม่เคยเดินป่ามานานแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าผลไม้เขาเรียกอะไร แต่มีคนไทยที่นี่เขาแนะนำนะคะว่ากินได้ เพราะงั้นยายก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสันทัด ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ โอเคนะคะ ขอบพระคุณค่ะ